เวลาคนที่มีอาการที่เรียกว่าเป็น piriformis syndrome นะครับ อันดับแรกเราก็ต้องมาดูก่อนว่าเป็น piriformis จริง ๆ หรือเปล่า อันดับแรกครับไอตัว จุดเกาะนะครับก็คือจากตรงบริเวณขอบด้านข้างของ sacrum แล้วก็ตรงปุ่มกระดูกอันนี้ก็คือเป็นปุ่ม greater trochanter นะครับ ตัว piriformis ก็อยู่ตรงกลางตรงนี้ใช่กดดูเจ็บไหมเอ่ย เจ็บอ่าทีนี้เราจะพบว่านอกจากตัว piriformis เนี่ยนอกเหนือจากนี้มันจะมีกล้ามเนื้อมัดอื่น เช่น กล้ามเนื้อที่อยู่ตรงบริเวณ ischium เนี่ยตรงนี้คือคือตรงบริเวณ piriformis นะครับแต่ตำแหน่งนี้อีกตำแหน่งนี้ที่เจอว่าคนไข้ปวดบ่อยก็คือตำแหน่งแนวจาก ischium มาเกาะที่บริเวณตัว greater trochanter นะครับก็คือเป็นแนวของพวกกลุ่มของพวก โอ ไอ obturator internus กับพวก quadratus femoris ลองกดดู เป็นไงเจ็บใช่ อันนี้ก็จะอีกเป็นอีกตำแหน่งที่เจอว่ามีปัญหาร่วมกับ piriformis ครับ